ติดนู่นนี่นั่นนะ
confirm ยังว่าสอง
300 โลด้วยเหรอ
ไม่ตะกี้พี่จุกก็บอกว่าถ้าไม่
ได้
ผมด้วยได้ไหมครับพี่
ร้าน
เบิกรถหน่อยเบิกรถ
ร้าน
พนมมือดิ
ร้านกลางเมือง
พนมมือดิรถออกมา
ร้านกลางเมืองร้านกลางเมือง มีใครเล่นเปล่าโหล โหลมีใครเล่นไหมเนี่ย มาครับร้านกลางเมืองเฮ้ยเหม่อกันหมดเลยเหรอเฮ้ยอาโลกับยูมิมาเล่นเปล่า มาร้านกลางเมืองครับร้านกลางเมือง
หนูอยู่นอกเมือง
ไปร้านริมเขานะ
มาครับ
เจเต็มหรือยัง
น่าจะยังนะมีเจลิลลี่แล้วก็ยูมิอาโลจีจีมันกี่คนนะ6 คนใช่ปะ
จีจี้คนนึงนะ
มันกี่คนอะ
จำไม่ได้คนไม่ใช่เหรอคะ5 คน
มาไปร้านไหนส่งจีให้ด้วยเดี๋ยวตามไป
มีเจ ยูมิ อาโลอยู่ปะเนี่ย
พี่สาวกำลังไปพี่
โอเคไม่แยกพี่จะเอายูมิกับอาโลมาเล่นให้ดูหน่อย
ร้านไหนพี่เบ
พี่เบ เปล่าครับ ไหนยูมิอาโลจีจี้ลิลลี่เจเจ5 คนพอดี
ไป
พี่หลอดไปไหนวะ
นี่ว่าไง
จริงๆพี่หลอดพาน้องเล่น
ใครมาร้านบนใครว่างร้านบนรู้จักปะร้านบน
เริ่มไปร้านบนเริ่มไปร้านบน
แต่คนทำไมคนน้อยจังคือจริงๆวันนี้มันไม่ใช่วันพักนะเออ หนูไม่น่าอันนี้เลยอ่ะ ยูมิ เอ้ยไม่ใช่อาโลใช่ปะ หนูไม้บวกอะไรอ่ะ
มีของ
หนูไม่น่าเสียตังค์ซื้อเองเลยถ้าสมมติว่าถ้าสมมตินะถ้าเกิดมันเป็นไปได้อยากให้หนูมาเข้าแก๊งวันนี้แล้วก็มันจะได้สวัสดิการ เราจะได้สวัสดิการไม้เพิ่มอีก3 อันอะไม้บวก3อะ แบบฟรีๆอะ
ไม่ทันแล้วไม่เป็นไร
ใช่
แล้วหนูได้ไม่
พี่เบร้านหลังสอนอมีหนูพี่เบเลิฟแล้วก็พี่โคนะ
ลูกใครนะ
ลูกไอรีน
ใช่เหรอ
ไปเดี๋ยวหนูไปหลังสอนอ
เป็นมัมมี่ปั๊ม แต่ว่าหนูได้ไม่
ตอนนี้มีสี่ครับ
ไม่เป็นไรมีคนบอกว่าหนูยืนนานมาก
มาฟุก เพน8อันพอใช่ไหมครับ
ไอรินไปร้านบนเลยครับ
เดี๋ยวพี่เอาให้
โอเค
มานี่มานี่
ใช่ครับ
ใช่
นี่นะชุบตรงนี้นะชุบตรงนี้นะ เห็นปะเห็นปะตรงเนี้ยวิ่งขึ้นมานี่
เห็นครับ
นี่ชุบตรงนี้ตรงนี้ชุบร้อย ยูมีไม้บอกอะไร
ว่ามีใครบ้างครับ
ศูนย์เองครับเพิ่งตีมาเมื่อวาน
ฮัลโหลครับลุง ว่า
อยู่ไหน
หนูอยู่ร้านไงเล่นร้าน
โอเคมาหาด่วนเลยโอเค
ฮะ
เสร็จแล้วมาหาด้วยด่วน
เล่นร้านอยู่โอเคโอเค
โอเค
ใช่ครับผมรออะไรล่ะครับ ขอร้านกลางแน่นๆได้ปะขอร้านกลางแน่นๆได้ปะ
1 ถึง 3นอนหมดปะเนี่ย
ขาดสองนะครับ
ไม่ขาดครับกำลังไปครับ
ครับผม
ว่าอย่างวะเพื่อน
พี่หลอดเล่นปะพี่หลอดได้เล่นปะ
หัวโดน
นอว่างสองครับ
เพราะว่าลุง
สามครับ
เพราะว่าลุงชินให้ไปอะไรก็ไม่รู้
จะให้พี่ไปแทนเหรอ
ใช่เพราะว่าถ้าพี่หลอดไม่มีตี้ก็ไปแทนหน่อย ไปฟังแทนให้หน่อยว่าลุงชินมีเรื่องอะไร
เล่นดีนะเล่นดีนะ สองคนครับ
MASS คืออะไรอะครับไม่ได้เปิดค่ะ
ใช่ไหมครับเราอยู่กับพี่ไข่สองคนน่ะ
พี่เลิฟอยู่ไหนแล้วเลิฟลูน่าครับอยู่ไหนแล้ว
โอ้ร้านหลังสอนอ
ไม่ไปร้านหลังสอนอเหรอ
อยู่กับสองคนดีแบบนี้
อยู่มีสองนี่
ตอนแรกคิดว่าร้านบนเป็นร้านหลังสอนอ
425เนี่ย
ตรงนี้มีแค่สองนะมาร้านหลังสอนอไหม
คนเยอะมาหลาย
คนเยอะมากอะ
มาหลาย
ตรงนี้ก็เยอะพี่เหมือนกัน
ก็เยอะอะ คนอะ
ก็ใช่ปะ ก็โดนจะโดนลบให้ เงินแดงตอนนั้นถามเรื่องเงินแดง
ก็ นิดนึง แต่ว่าก็ดวงดี ก็ทั้งคืนไอ้เหี้ย แล้วไปเกมได้ไง ไปเกมได้ไง
ไอพี่เด็กขาเดินมันสีแดงนะ โอเค
เฮ้ยเจอเหรอ ไม่ต้องนะไม่ต้อง
ถึงถ้าคนเล่นมันเจอ
อ๋อคือไม่ต้องนะเพราะว่าเรื่องเนี้ยเป็นเกี่ยวกับแก๊งไม่ได้เพราะว่า ยูมิอ่ะมันไอ้นี่มันไม่ได้ใส่กอแก๊งอ่ะ
อะไรที่นั่นหนู หาเงินมาให้
ใช่เอาเงินมาเข้าแก๊งเนาะหวานหวาน
ไอ้วะไอ้เจ๊
ไอเออว่า
เขาให้อาวุธมาให้จากละ3 อันอะ3 อันอะไอ้เหี้ย
ได้
3ปะ3 อันอะ
ได้เดี๋ยวไปเอา
อยู่ขอบวงอยู่ขอบวงมานี่
ไม่เขากิฟมาให้พี่แหละพี่ต้องไปกิฟให้เองอะ
I'm sorry เด้อ
ก็คือได้สวัสดิการใหม่มาแล้วเหรอพี่
สวัสดิการใหม่สำหรับขึ้นแก๊ง
พี่ชอบทำอะไรพี่ตรงนั้นทำอะไร
มีแค่ให้แค่ไม้เหรอ
เขาเล่นกันน่ะเดี๋ยวเขา
แล้วก็หัวเสือ25 อันเขาบอกว่าถ้าขายให้เขาก็ขายได้นะเขาให้อันละ50,000ขายปะ
แป๊บนึงเดี๋ยวค่อย
ลูกชิ้นจะไม่อยู่อ่ะขายปะ
อ๋อ
พี่ขายนะมันไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
ขายเลย ขายมีอีก8 อันบอกขายหมดเลย เอ้ยไม่ขาย25นั้นอะขายหมดเลย
ฮัลโหลไอเจเขาให้ขายแค่5 อันวะ20 อันต้องคืน
เออได้20 อันคืนได้ไง จะคืนทำไมอ่ะ20 อัน
เออไม่รู้
ต้องคืนเหรอ ฮะ สรุปยังไงนี่ ถามเขาหน่อยว่าสรุปต้องคืนไหมแต่คืนก็ไม่ได้เลยเพราะว่า
คืนพี่
เราขึ้นแก๊งมาแล้วอะ ขายให้เขา5 อันแล้วก็ ที่เหลือถามเขาว่าทำไมถึงต้องคืน
บอกว่าเราเคยได้ไปแล้ว20 อัน
เออโอเค งั้นก็ขายไปเลยแล้วก็คืนไปเลย
เจ8 อันปะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ ไปเดียวเลยเหรอเจ
ถอย พี่เจนไม่ตายโอ้โห
สวัสดีครับคุณตารอ
พี่เจนไม่ตายไม่เหรอ โอ้พี่ดาวแพ้มาพี่ดาวตลอดแล้วภาพอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่โชว์เลยเพื่อน
สวยเพื่อนไว้ใจละแบบ งั้นเลยพี่ตำรวจไล่แล้วพี่ ได้ชุดดิ
อุ้ย ที่อะไรกล่องอ่ะ
ครับผม
น่าเบื่อเลย
ใครทำอะไร
น่าเบื่อจริงๆนะ
น่าเบื่ออะไร
ไหนพี่เราอยู่ไหน
อยู่หน้าสภา
ไปเอ้ยเอา
มีใครไอเจต้องเลือกน้องเรียกน้องในแก๊งมาแบบไอ้นี่เลยเจจะให้ของใครบ้าง
อะไรนะ
เพราะเขาให้มามันมี M9 5 อันไม้พูธ3 อันแล้วก็ไม้พูธธรรมดา3 อัน
จุกนอนนานจัดเลย
ไอ้จุกไปแจ็คจุกไปแจ็คจุก
เจอย่าเพิ่งให้ก็ได้นะแบบว่าเจรอพิจารณาดูก่อนว่าใครอยู่ บ่อยๆ
อยู่มาเร็ว
ไอ้แจ็คมึงต้อง
เพื่อน
ขโมยรถ
อะไรไม่ขอยืมก่อนชั่วคราว
เขาจะหนีใช่ไหม
ใช่ใช่ขอยืม
ไปส่งทีซีหน่อยก็คือเราต้องไป
เนี่ย
ให้น้องไปเอาของที่ทีซีอย่างเดียวใช่ปะ
ไอ้จุกกับแจ็คมันรอดปะเนี่ย
ไม่เจอะมาหาพี่ก่อนหน้าที
ดีไอ้เหี้ย
ไปส่งมาทีซีหน่อยไอฟิว
ได้ได้เฮ้ย เจ
เออขับรถนี่แหละ
หน่อยเดี๋ยวไม่ขอแท้ก่อนไม่มันอันนี้ UI มันบั๊กอ่ะเองกดขอพูดมานะจะให้
พี่ดับ
ขับไปเลยขับไปเลย
โอเค เออ เออไม่เพื่อน อนุญาตไปแล้วนะเพื่อน